สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มาครับวันนี้ผมว่าจะมาเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินใหม่ ก็คือจะเลี้ยงลำต้นเขาให้โตกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันเดิมที่ชำไว้มันคือขุยมะพร้าวอย่างเดียว ไม่มีสารอาหาร ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถาง วันนี้ก็เลย จะดูว่าฟอร์ม ตอนนี้ฟอร์มเขาจะเล่นแบบไหนได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ต้นนี้คือต้นหมากเมเปิ้ลนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไว้ เพื่อนๆชมนะครับ กะว่าจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะมาดูว่าฟอร์มเขาจะเล่นแบบไหนได้นะครับ ผมก็เลย จับขึ้นมา จริงๆมีหลายต้นครับ เดี๋ยว วันนี้เอาต้นนี้ให้ดูก่อนนะครับ อ๋อที่จริงดินผมก็ ข้างล่างเป็นดินที่ดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จำไม่ได้ <laughs> ถึงว่าเขาแตกสวย ไม่เป็นไรครับวันนี้ ก็ถือว่าเอามาดู นะครับ เอามาแยกดูว่า อันนี้เขาจะไปทรงไหนได้ นะครับโอ้ เนี่ยครับรากเต็มเลยครับ อ๋อต้นนี้เป็นต้นราก ใหญ่แบบนี้ ต้นนี้เป็นลักษณะนี้ มันมีหลายต้นนะครับเพื่อนๆผมก็จำไม่ได้ว่าต้นไหนมันเป็นรากแบบไหน แล้วทรงต้นก็เป็นต้นคู่ เป็นต้นคู่แบบนี้ เราจะเล่นไปในทิศทางไหนดีนะครับ นี้ต้องเบรกรากนี้ก่อนครับ สงสัยต้องเบรกรากนี้ก่อนแล้วครับ เบรกรากนี้รากใหญ่ต้องเบรกรากนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะมันเป็นรากใหญ่ละ ต้นนี้เขาไม่ตายนะครับ เราออกมาแบบนี้ เพราะว่าต้นนี้เขาเกิดง่ายนะครับ เกิดง่าย โอ้ยรากนี้เยอะซะด้วยราก การเล่นไม้บอนไซผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ มันทำให้เราได้ใช้สมาธิ ใช้ความคิดนะครับ ใช้ความคิดใช้สมาธิอยู่กับมัน เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เป็นต้นคู่แบบนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะเล่นเป็นต้นคู่ อันนี้เป็น ต้นเล็ก อันนี้เป็นต้นใหญ่ ต้นหลัก ต้นเมน เดี๋ยวจะลองดูอีกนะครับ ว่ามันจะไป ในแบบไหน ถึงจะสวย โอเคครับ ไม่เป็นไร เราเล่นต้นเดียวไปเลย เดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้ ตัดตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกแล้วเบรกรากนี้ จะเล่นต้นนี้นะครับ จะเล่นต้นนี้ เลี้ยงนี้ไปนะครับ จะเป็นทรงต้น คิดว่าจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่ง ที่หนึ่ง นะครับคิดว่าจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งที่หนึ่ง กิ่งนี้ผมจะตัดออกไปเลย ดูนะครับ คิดแล้วก็ทำเลยครับ เนี่ยรากเขาไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปลึก จริงๆก็ต้องชำ ถ้าจะโชว์รากมันก็จะเป็น ไม่ได้ไม่สวยครับเพราะมันเป็นรากเดียวที่เป็นรากใหญ่รากเดียว การตัดนะครับตรงนี้มันเป็นฝั่งนี้ของกรรไกรนะครับ ฝั่งนี้ของกรรไกรเป็นฝั่งเรียบ เราเอาฝั่งเรียบเข้าหากิ่งต้นที่เราเอาไว้นะครับ กิ่งตรงนี้เราจะเอาทิ้ง เอาฝั่งนี้ออกมาเพราะว่ามันจะบีบนะครับมันจะบีบ มันก็มีเทคนิคการตัดนะครับ นี่นะครับนี่ครับมันจะทำให้เรียบนะครับตรงนี้ เอาเป็นว่าผมตัด กิ่งรากนี้ออกไปนะครับไม่เอารากนี้แล้ว ผมก็จะเล่นต้นนี้นะครับเล่นต้นนี้ลำต้น รอดูว่าเขาจะแตกอีกไหม กิ่งนี้ก็ไม่เอานะครับกิ่งนี้ก็ไม่เอา ครับกิ่งนี้ก็ไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะไปไว้เสียบ อีกทีนะครับ ก็จะเหลือลักษณะนี้นะครับประมาณนี้ นี่ครับเพื่อนๆจะเหลือประมาณนี้ ก็จะเล่นต้นนี้เป็นลำต้นเลยนะครับเล่นต้นเดียว เดี๋ยวกิ่งนี้จะเอาไว้ก่อนตอนนี้เอาไว้ก่อน ตอนนี้ผมก็จะเลี้ยงเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกอีกทีนึงนะครับ เลี้ยง ให้รากเขาแตกด้านล่าง นะครับตัดให้รากเขาแตกด้านล่าง เนี่ยครับอย่างที่บอกว่า ถ้าเราจะ อันนี้ไว้ เอาด้านคมกรรไกรด้านเรียบไว้ด้านล่างนะครับ มันจะทำให้ด้านนี้มันเรียบนะครับ ถ้าเอาลงแบบนี้มันจะบี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะบี้มันจะไม่สวยเท่าไหร่ <coughs> นะครับเราได้ต้นเล่นละ ทายา เป็นยาสมานแผลนะครับ ให้แผลเขาปิดแห้งเร็วไม่เป็นเชื้อราด้วยนะครับช่วงนี้หน้าฝนด้วย นะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เราไปชำต่อนะครับอันนี้สามารถชำได้อีกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดรากนี้เลยครับ เดี๋ยวผมมาตัดรากนี้ออกเลยดีกว่า หนึ่งรากนะครับอีกหนึ่งราก เพื่อไม่ให้ต้นเขาสูงนะครับไม่ให้ต้นเขาสูง เนี่ย ตัดออก เพราะถ้าไว้เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้นะครับ รากเขาก็จะแตกลงมายาวอีก ยาวไปอีกทีนี้เราจะบังคับให้เขาแตกแค่ ให้ต้นเขาสั้นลง นะครับบังคับต้นเขาสั้นลง ก็จะใส่กระถางไว้นะครับหมัก ภาษาบอนไซเขาบอกว่าหมักต้น หมักเพื่อให้เขาโต ลำต้นโตนะครับ หมักเพื่อให้ได้ลำต้นโต ผสมกับขุยมะพร้าวเล็กน้อยเพื่อรากเขาเพราะว่าเราตัดรากออกเยอะพอสมควร อันนี้เราก็ไปไว้ในที่ร่มได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวประมาณ1 สัปดาห์เขาก็ฟื้นตัวครับ เพราะว่าเขามีรากอยู่ พอเขาฟื้นตัวแตกใบใหม่เราก็ค่อยมาคัดกิ่งใหม่นะครับดูอีกว่ากิ่งที่แตกมาใหม่นั้น มันอยู่ในตำแหน่งไหนตำแหน่งที่เราจะสามารถเล่นได้ไหมเราจะเล่นทรงไหนก็ขึ้นอยู่กับเราอีกเราจะเล่นทรงไหนขึ้นอยู่กับไม้นะครับขึ้นอยู่กับหน้าไม้ เราสามารถบังคับเขาได้แต่บังคับเขาได้ไม่หมดนะครับเพราะเป็นธรรมชาติของเขา เดี๋ยวเลี้ยงลำต้นเขาให้โตก่อนนะครับเลี้ยงลำต้นให้โตก่อน นะครับจากต้นเมื่อกี้ผมก็ยังไม่เข้าลวดนะครับยังไม่เข้าลวดก็ยังจะเอากิ่งนี้ไว้เป็นกิ่งหนึ่ง หรือถ้ามีกิ่งใหม่แตกมา มีกิ่งใหม่แตกมาอีกก็อาจจะเล่นกิ่งใหม่ ให้เขาโตครับให้เขาโตก่อน นี่นะครับวันนี้ก็จริงๆความตั้งใจคือจะเปลี่ยนแค่กระถางนะครับเปลี่ยนดินแต่เปลี่ยนแล้วไหนๆเปลี่ยนแล้วก็เลย จัดแต่งทรงซะครับจัดแต่งทรงซะทีเดียวนะครับ จะได้ไม่เขาจะได้ไม่บอบช้ำหลายครั้ง ไม่เสียเวลานะครับครับ มันต้องใช้เวลานะครับทำบอนไซค่อยๆทำใช้เวลาทำเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เราใจร้อนไม่ได้นะครับเพราะว่าไม้ก็ใช้เวลาในการเจริญเติบโตเหมือนกัน ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมีต้นใหม่เดี๋ยวมาทำอีกต้นใหม่กันอีกเป็นคลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ